นี่นะครับ ทีนี้ก็คือรากเขาจะออกอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ข้อดีของตัววันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ มันมีการขยายพันธุ์นะครับ แบบใหม่ ซึ่งมีมาได้ไม่นาน เขาเรียกว่าการตอนน้ำซึ่งอุปกรณ์นะครับ มีไม่กี่อย่าง ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคัตเตอร์นะครับ หรือว่าเป็นมีดครัวเรือนก็ได้สองถุงพลาสติกนะครับ ที่ใช้แล้วก็ได้นะครับ ล้างให้สะอาดสาม ฟางนะครับ ฟางสีแดงนะครับ สีอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ทำแล้วสำเร็จนะครับ และก็จะทำให้ทุกคนดูนะครับ ว่าวิธีการทำยังไงไม่ได้ยากเลยนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ นี่คือต้นลูกชมพู่นะครับ อันนี้กำลังติดดอกนะครับ ส่วนตัวนี้ที่เราชำน้ำไปเห็นไหมครับ รากออกมา เยอะเลย เยอะเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะนะครับ ตัดลงมาให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ไปดูวิธีการทำกันครับ กิ่งตัวอย่างในวันนี้นะครับ จะใช้เป็นกิ่งทับทิมนะครับ ก็คือจะ มีลักษณะที่ สามารถนะครับชำน้ำได้นะครับ ตัวไหนที่ชำน้ำได้อีกนะครับ จะเป็นของมะนาว โกศลนะครับ ชมพู่นะครับ ที่ผมเห็นแล้วก็มะม่วงก็ทำได้ ในเพื่อนๆก็ลองไปทำอีกหลายๆตัวนะครับ ถ้าทำได้ก็ลองมาคอมเมนต์ในคลิปนี้ดูนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ต้นทับทิมเนี่ย อันนี้คือการเขาเรียกว่าการควบแน่นนะครับ ก็จะทำให้เกิดรากเหมือนกันนะครับ วิธีการทำอันนี้ก็คือตัดนะครับ แล้วก็ยัดใส่ดินในแก้วนี้ แล้วก็เอาถุงครอบอีกทีนึงนะครับ ก็มัดไว้ พักไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะมีรากแบบนี้ มาทีนี้เราเริ่มขั้นตอนของการ ชำน้ำนะครับ ถือว่าเป็นแบบใหม่นะครับ เพิ่งมีได้ไม่นาน ส่วนตรงนี้นะครับ ผมใช้คัตเตอร์เมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าเป็นกิ่งที่แก่เนี่ย ห้ามใช้คัตเตอร์นะครับ ผมลองแล้วนะครับ มันหักมันอาจจะอาจ อาจจะอันตรายได้ครับ ให้ใช้มีดในครัวเรือนนะครับ ดีกว่านะครับ เพราะจะมีความแข็งนะครับ แล้วก็กรีดไปนะครับ ครึ่งๆเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้จะทำง่ายกว่า คัตเตอร์อย่าทำนะครับ ลองแล้วเมื่อกี้มันมันหักนะครับ มันอันตราย ถ้าเป็นกิ่งพวกอ่อนๆอย่างเช่น กิ่งไม่แก่มากอย่างเช่น กิ่งมะนาวไม่แก่มากนี่ใช้ได้นะครับ เนี่ยก็กรีดขึ้นไปนะครับ อย่างนี้ นะครับ ก็ถือว่าโอเค ทีนี้ก็นำน้ำนะครับ ใส่ถุงตุ้มตอนไว้นะครับ แบบนี้ เอาออกสักหน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวกิ่งเขาจะหนักเกินไป เอาที่เรามีภายในบ้านนะครับ ยาวเกินไปให้เราพับปากถุงลงมาแบบนี้นะครับ อย่าใส่น้ำเยอะนะครับ ในกรณีที่กิ่งเล็กจะทำให้กิ่งหักได้นะครับ ก็ใส่อย่างนี้นะครับ พับปากขึ้นไปนะครับ แล้วก็โยงมาด้านบนนะครับ สังเกตว่านะครับ จุดที่จะให้เขาออกรากเนี่ยเขาจะอยู่ในถุงตุ้มตอนนะครับ แล้วก็พับดีๆ มัดนะครับ มัดเลย ปึ๊บนะครับ โอเค วิธีนี้ก็สามารถทำได้เองง่ายๆที่บ้านนะครับ สามารถขยายพันธุ์นะครับ ไว้เป็นต้นใหม่นะครับ เพื่อปลูกไม่ต้องซื้อเขานะครับ เราทำเองนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะเห็นรากออกมานะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่สามารถทำแล้วออกรากได้นะครับ ของต้นชมพู่ครับ อ่าทีนี้มาดูนะครับ กิ่งพันธุ์นะครับ ที่เราชำนะครับเมื่อกี้วางลงพื้นนะครับ น้ำย้อยออกหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ สังเกตได้ไหมว่าชมพู่กิ่งนี้ยาวมากนะครับ เดี๋ยวจะพาลงถุงนะครับ ตัดแต่งกิ่งด้วยนะครับ แล้ววิธีการสังเกตว่า ดูรากแบบไหนนะครับ พร้อมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใบที่เยอะๆนะครับ ตัดออกนะครับ เดี๋ยวให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ รากแค่นี้นะครับ ไม่สามารถดูดน้ำเพื่อแจกจ่ายนะครับ อาหารหรือว่าน้ำเลี้ยงหรือว่า ปุ๋ยต่างๆนะครับ เพื่อจะดูแลได้ให้เราตัดออกก่อนนะครับ ให้มีใบนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัดออกหมด ให้มีใบนะครับ เล็กน้อย เทคนิคการตัดปลายใบนะครับ ก็คือจะลดการคายน้ำนะครับ เพราะเขาจะคายน้ำทางปลายใบนะครับ ก็จะช่วยได้แบบนี้ เห็นไหมครับ หลังจากที่เราตัดแต่งใบเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดรากให้ดูเนาะ น้ำเขาค่อนข้างจะไหลออกหมดนะครับ นี่นะครับ จะเป็นรากแบบนี้ สังเกตไหมครับว่ารากเขาจะมีความสี ถ้าสีขาวแบบนี้นะครับ ถ้า มีสีขาวแบบนี้อย่าเพิ่งเอาลงถุงปลูกนะครับ อาจจะตายได้นะ ให้มี รากหลักแล้วก็มีรากแขนงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สีของเขาจะเป็นสี เหลืองนะครับ อมน้ำตาล ถ้ายิ่งน้ำตาลยิ่งดีนะครับ ถ้า รอได้นะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะตัดออกบ้างเล็กน้อยนะครับ ตัดแต่งเล็กน้อยเห็นไหม มีกี่เส้นนะหนึ่งสองสามสี่สี่เส้นนะครับ ก็เพียงพอที่จะสามารถให้เขาเจริญเติบโตได้นะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็คือรากเขาจะออกอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ข้อดีของตัวนี้วิธีการชำนะครับ เราก็หักด้านนี้ออกมานะครับ ใช้มีดกรีดออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการปักหลักเนาะ ทีนี้ก็ ทำอย่างนี้นะครับ ปักเข้าไป นะครับ ในส่วนที่เราให้เลยมาครับ ปัก แล้วรากนะครับ เจาะก็จะเป็นการจัดรากนะครับ ไปในตัว นี่มาดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับ รากเราก็จัดเลยเส้นไหนจะไปทางไหนนะครับ ช่วยได้เล็กน้อย ส่วนจะมีอุปสรรคอย่างเช่นบางมงใบไม้นะครับ แบบนี้ แล้วทำยังไงครับ เป็นดินเก่านะครับ นี่ปักลงไปครับ ปักลงไปเลย นะครับ ค้ำให้ตรง วิธีนี้ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ เพิ่งนะครับ มีการทำออกมานะครับ ถ้าใครอยากลองทำก็ทำเลยนะครับ วิธีทำนี้ทำแล้วนะครับ สามารถติดรากได้จริงนะครับ นะครับขมสักหน่อย แล้วก็รดน้ำตามนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จวิธีนะครับ ของการขยายพันธุ์เรียกว่าชำน้ำนะครับ ก็จะได้ต้นแบบนี้นะครับ และหลังจากนี้นะครับพักไว้ประมาณหนึ่งเดือนก็สามารถนำไปปลูกได้ตามปกติครับ ถือว่าเป็นวิธีทำที่ง่ายนะครับ และก็น่าลองทำนะครับทำแล้วสนุกเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจสักห้าสิบไลค์นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมปอน Farming Thailand สวัสดีครับ รดน้ำด้วยนะครับ ห้ามลืม ไม่งั้นตาย